ค่ะต่อไปเป็นการแยกตัวประกอบแบบชุดเหมือน ต่อนะคะต่อข้อ6ค่ะก็มีไม่เยอะเพราะนั้นมาดูเลยค่ะว่าตอนนี้เรามันมีทั้งหมดกี่พจน์เนี่ย3พจน์3พจน์นี้มีอะไรเป็นตัวเหมือนมีอะไรเป็นชุดเหมือนเห็นไหมคะเขาใส่มาให้เราเรียบร้อยแล้วเป็นชุดที่คูณกันกับคนอื่นเขาเนี่ยจะเห็นว่าอันนี้คือชุดเหมือนเนี่ย a กำลัง2บวก 2b a กำลัง2บวก 2b แล้วก็ a กำลัง2บวก 2b ถ้าเป็นชุดเหมือนเราก็ดึงมันออกมาเลยเพราะเรากำลังจะแยกตัวประกอบเขาอยู่นะคะเป็น a กำลัง2บวก 2b อย่างนี้นะคะพอดึงออกมาแล้วเราก็เปิดวงเล็บรอสิ่งที่เหลือสิ่งที่เหลือมันจะเหลือทั้ง3อันเนี้ย เหลืออะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดึงอันนี้ออกทีละอันดึงแล้วจะเหลือ 4a 4x กำลัง3ใช่ไหมอันนี้ดึงออกไปแล้วเหลืออะไรคะลบ 6x กำลัง2อันนี้ดึงก้อนนี้ออกไปจะเหลือบวกอะไรคะบวก 3x นะ เห็นไหมดึงแล้วก็จะได้แบบนี้ทีนี้ไปดูซิว่ายังสามารถดึงต่อได้อีกไหมปรากฏว่าครูมองแล้วตรงนี้มี x ตรงนี้ก็มี x ดึงได้อีกแสดงว่า x ที่เป็นตัวร่วมคือ x กำลังอะไรคะ x กำลังที่น้อยที่สุดในนี้ก็คือ x กำลัง1 2แล้วก็3ใช่ไหมเพราะนั้นตอนนี้ตรงนี้ไม่มีอะไรให้ดึงก็ไม่มีอะไรให้ดึงเราก็ทำอะไรคะ เราก็ลอกเหมือนเดิม a กำลัง2บวก 2b นะส่วนอันนี้เราดึงอะไรออกมาเดี๋ยวตัวร่วมมีเลขตัวเลขไหมอะไรหาร4ได้หาร6ได้แล้วก็หาร3ได้ไม่มีใช่ไหมถ้าไม่มีแสดงว่า x เป็นตัวร่วมตัวเดียว นะเมื่อ x เป็นตัวร่วมตัวเดียวเราก็ดึงสิ่งที่เหลือเหลือเลขอะไรคะเลข4ดึง x 3ตัวดึงออกไป1ตัวมันก็จะเหลือ x กำลัง2ถูกไหมเครื่องหมายลบ ลอกมาเลยค่ะลบ6เพราะเราไม่ได้ดึงมันออกไปตัวเลขใช่ไหม x กำลังมี2ตัวดึงออกไปตัวหนึ่งก็ไม่เหลือเลยก็จะเหลือ1ตัว ไม่ใช่ไม่เหลือเหลือ1ตัว3ไม่ได้ดึงใช่ไหมเราก็ดึง3เราก็บวก3ใส่ไว้ x ดึงออกไป1ตัวไม่ต้องเขียนเพราะมันเอาออกไปแล้วก็ปิดวงเล็บรอได้เลยเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรให้ดึงใช่ไหมคะไม่มีอะไรให้ดึงเราก็เขียนไว้แบบนี้ถ้าจะให้สวยมักจะเขียนเอา x ไว้ข้างหน้าแล้วก็ค่อยเขียนเรียงจาก น้อยไปหามากแบบนี้ก้อนน้อยไปหาก้อนยาวอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็บวก3เนี่ยก็จะดูดีขึ้นอ่ะทีนี้ไปดูข้อ7ค่ะอีกข้อนึงนะคะ ข้อ7โอ้ยาวจังข้อ7นะคะมาดูซิว่าเราจะสามารถทำได้ไหมไปดูก่อนว่ามันมีทั้งหมดกี่พจน์มองดีๆนะเอาก้อนนี้ก้อนที่1นะลบกับอันนี้อันที่2แล้วก็ก้อนที่3มีทั้งหมด3เพราะนั้นตอนนี้ตัวร่วมที่เราเห็นชัดเจนก็คือ 4a กำลัง2ลบ 2ab 4a กำลัง2ลบ 2ab กำลัง2เห็นไหมอันนี้ไปเรียกว่าก้อนเหมือนให้ดึงก้อนเหมือนออกมาก่อนมันคือ 4a กำลัง2ลบ 2a ab แล้วก็ปิดวงเล็บเนี่ยคือยกเข้ามาทั้งชุดเลยนะลอกมามี3อันก็ลอกแค่อันเดียวเสร็จแล้วเปิดวงเล็บรอสิ่งที่เหลือเหลืออะไรบ้างอันนี้เอาออกไปนะเหลือก็จะเหลือตรงนี้ 7x กำลัง2 y กำลัง2ใช่ไหม ก้อนนี้คือสิ่งที่ดึงออกไปแล้วเพราะนั้นดึงออกไปแล้วเหลืออะไรเหลือลบ xy กำลัง3ใช่ไหมก้อนนี้ดึงออกไปมันจะเหลืออะไรคะบวก 2x กำลัง2มี y อีกตัวนะ อันนี้มี y อ่ะปิดวงเล็บได้เลยแล้วเราค่อยมาพิจารณาว่ามีอะไรให้เราดึงอีกอ้าวอันนี้เราก็จะมีให้ดึงอีกนะคะจะเห็นว่า2ดึงจาก4ได้2ก็ดึงได้ใช่ไหมเราดึง2ได้ a ดึงได้ไหมดึงได้ดึง a กำลัง1ใช่ไหมดึงได้อีกเพราะนั้นวงเล็บนี้เราก็สามารถดึงออกมาได้เพราะนั้นครูดึงนะเป็นสีแดงดึง2ออกมาแล้วก็ดึง a ออกมาได้1ตัวเห็นไหมดึง2ออกจาก4เหลือ2ดึง a ออกไป1ตัวเหลือ a 1ตัวแบบนี้นะคะ ลบดึง2ออกไม่เหลือแล้วดึง a ออกไปไม่เหลือเหลือใครเลยเหลือตอนนี้ก็เหลือ b นะวงเล็บแรกนะคะวงเล็บแรกครูก็ดึงออกมาได้แบบนี้ นะต่อไปไปดูวงเล็บที่2ครูจะใช้สีเขียวเอานะ7ตัวเลขไม่มีอะไรให้ดึงใช่ไหมตัวเลขก็ปล่อยเข้าไปไปดูตัวแปรดีกว่านี่ x กำลัง2 x กำลัง1แล้วก็ x กำลัง2แสดงว่า x กำลัง1เป็นตัวร่วมนะ x กำลัง1เป็นตัวร่วมเพราะนั้นครูจะดึง x ออกมาแล้วครูก็เขียน x รอไว้ก่อน y มีให้ดึงไหมอ๋อมีแน่ๆเลยเพราะมีทั้งหมดเลย3ชุดนี้ y กำลังอะไรเป็นตัวร่วมน้อยที่สุดคือกำลัง1เพราะนั้น y กำลัง1 y กำลัง1เป็นตัวร่วมนะก็จะดึง y ออกมาไว้ข้างหน้าวงเล็บแล้วเปิดวงเล็บรอแบบนี้นะสีเขียวนะดึงเป็นสีเขียวออกมา7ไม่ได้ดึงใช่ไหม7ไม่ได้ดึงเขียนต่อไปx มี2ตัวดึงออกไป1ตัวเหลือกี่ตัวเหลือ1ตัว y มี2ตัวดึงออกไป1ตัวก็เลยเหลือ1ตัวแบบนี้เครื่องหมายลบนะคะลอกออกมาก่อนนะ x มี1ตัวออกแล้วเหลือไหมไม่เหลือก็ไม่ต้องเขียนนะไม่ต้องเขียนy มี3ดึงออกไป1ก็จะเหลือ y กำลัง2ใช่ไหม แล้วก็ดูต่อเลยเครื่องหมายบวกก็ลอกลงมานะ2ไม่ได้ดึง2ไม่ได้ดึงก็เขียนอันนี้ใส่ไว้เพราะมันเป็นสิ่งที่เหลือ x มี2ตัวดึงออกไป1ตัวมันจะเหลือ x 1ตัว y มีอยู่1ตัวออกเหลือไหมไม่เหลือก็ปิดวงเล็บได้เลยนะมันก็จะได้2ชุดแบบนี้นะคะจะเห็นว่าตรงนี้มันอยู่ในรูปการคูณกันมันแยกทางกันเราสามารถเขียนให้เขามาอยู่รวมกันได้นะคะก็คือ 2a xy เอามาอยู่ติดๆกันจะได้เรียบร้อยนะ 2a แล้วก็ xy เรียงลำดับให้สวยงามเขียนใหม่นะนี่คือการเขียนใหม่ให้สวยงามขึ้นนะอันนี้ก็จะเป็น 7xy ลบ เขียนให้เรียบร้อยก็ในนี้จัดจากเรียงกำลังจากมากไปหาน้อยหน่อย แต่อันนี้ติดลบนะไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเขียนไม่สวย เอาลบไว้ข้างหน้าเขียนไม่สวยเขียนอย่างนี้เลยก็ได้ 7xy ลบ y กำลัง2แล้วก็บวก 2x แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยสวยงามด้วยนะคะเอาละหวังว่านักเรียนก็น่าจะทำได้นะคะในรูปแบบของการดึงแบบก้อนเหมือนนะคะก้อนเหมือนเห็นไหม ก้อนเหมือนนี่เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันพอก้อนเหมือนเสร็จต้องพิจารณาต่อว่าสามารถดึงต่อได้อีกไหมนะถ้าสามารถดึงต่อได้ก็ดึงนะคะก็ อันนี้ก็เท่านี้ก่อนค่ะ